ให้กำนันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ ครับ ครับใช่โย ใช่โย ใช่โย Happy birthday to you.
เรียนท่าน ผู้การจังหวัดนะครับท่านรองผู้การท่านผู้กำกับ ก็ผู้นำในเขตอำเภอเมืองนะครับเท่าที่เห็นนี่มีกำนันใช้กำนันยากำนันตายกำนันติ่งกำนันเปิ้ล กำนันตาล กำนันณรงค์กำนันบี้กำนันจิ๋ว ใครอีก อ๋ออ่ะกำนันคนนี้สวยที่สุดในเขตอำเภอเมือง กำนันยาไม่ยอมนะครับนอกนั้นก็เป็นนายกจากเขตอำเภออื่นผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครยกมือหน่อยโอเคท่านนายกวิระแล้วก็นายกน้องนะครับจากดอนตูมวันนี้พวกเราทุกคนมาด้วยความตั้งใจนะครับมาอวยพรให้กับน้องนกนะครับปีนี้อายุครบสามสิบห้าไม่หาไม่ง่ายนะครับที่คนที่อายุสามสิบห้าแล้วจะถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้ขนาดนี้นี่ขนาดขยันบ้างเกเรบ้างนะครับยัง ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับเดาได้ไม่ยากนะครับได้แบบอย่างที่ดีมาจากพ่อนะครับเพราะว่าผมเองกับพี่โยชน์ถือว่าสนิทกันถือว่าเป็นครอบครัวที่ขยันแล้วก็ทำอะไรทำจริงตั้งใจจริงนะครับวันนี้เนื่องในวันเกิดผมเองในนามของพี่ชายแล้วกันครับก็ขอให้นกมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ได้งานทุกงานตามที่ตั้งใจนะครับถึงวันนี้
ท่านนายกพูดไปหมดแล้วฮะก็ผมสรุปแล้วกันขอให้ท่านกำนันมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พวกเราก็จะคอยดูความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับขอบคุณครับ
Happy birthday.